ฟิวชั่น ฉันไม่ใช่ทั้ง goku และ vegeta ฉันคือคนจะกำจัดแก
เอาเลยนะครับผมก็สวัสดีทุกคนชาวออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับโอ้โหกลับมากับ Dragon Ball Legends แล้วก็ ตัวรัวโปรที่สุดของผมเลยก็ว่าได้นะฮะตัวละครนี้เนี่ยโกจิต้าโฟอาโกจิต้า UL ซูเปอร์ไซย่านะครับเรียกได้ว่าได้รับการ buff มาที่น่าจะแปลกใหม่ที่สุดในเกมแล้วนะครับมาให้ดูการ์ดมันก่อนเลยนะที่บอกว่ามันแปลกใหม่ที่สุดนะครับจะสังเกตไหมว่าการ์ดของตัวละครอื่นนะฮะจะมีเพียงสามช่องเท่านั้นนะครับทุกการ์ดนะย้ำมาทุกการ์ดแต่การ์ดไอ้เจ้าหมอนี่นะครับแม่งมาแปลกแม่งมาสี่ช่องเว้ยทุกคนและคือการที่มันมีสี่สล็อตเนี่ยคือแบบว่าความเก่งของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันกากบรมมากากไม่สมคุณค่าเป็น UL เลยนะครับตอนนี้ถือว่ามันเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากๆและสามารถนำมาใช้ได้จริงได้นะความสามารถของการ์ดในช่องแรกเนี่ยอาจจะดูไม่เวอร์วังเหนืออะไรนะครับ เพิ่มเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage blast เนี่ยแล้วก็หมัด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกันหมัดกัน blast หกสิบเปอร์เซ็นต์ การ์ดฟ้าแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของช่องที่สองเนาะเมื่อเข้าสนามมารีคีหกสิบนะครับทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยเพิ่มค่าจ่ายการ์ด สิบห้า เป็นเวลา สิบ วินาที แถมความสามารถนี้เนี่ยทะลุเกราะด้วยนะครับทะลุแบบว่าตัวละครบางตัวเนี่ยมันมีป้องกันสถานะที่ปกติใช่ไหมไอหมอเนี่ยไม่สนใจนะครับติดแม่งให้หมดเลย ในส่วนของช่องที่สามนะครับเป็นการล้างสีนะสิบวินาทีนะครับทุกครั้งที่ตัวละครนี้ทำการใช้การ์ดฟ้านั่นเองนะครับ และเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำการเพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะครับสามารถใช้งานได้ถึงสามครั้งแถมล้างสีเนี่ยถาวรเลยนั่นเองนะครับสามารถใช้งานได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะและสล็อตที่สี่สุดท้ายเจ็ดดาวนะครับเจ็ดดาวเพิ่ม damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆเลยครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่มีเจ็ดดาวเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นดีกว่านะเพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จำเป็นมากๆสำหรับมันนะครับมันเป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างจะจางนั่นเองเมื่อเข้าสนามมาได้การ cover change เพิ่มอีกสิบวินาทีแถมจั่วไพ่เร็วอีกสิบวินาที กันโดนพังคีอีกสิบวินาทีด้วยนะครับโอ้โหแม่ง fantastic จริงๆตัวละครนี้ทีมที่ผมจะนำไปเล่นนะครับเป็นทีมที่เรียกว่าเคาน์เตอร์เกตทั้งคู่เลยเนาะเพราะว่าต่อให้มีการ cover change ในยุคสมัยนี้เนี่ยแม่งเกตเยอะชิบหายนะครับสู้ยากยากนะก็นี่นะครับการ์ดใบแรกก็คือการที่กล่าวไปใบที่สองคือนี่นะครับเป็นใบของ Saga Movie และ Fusion Warrior นะครับ ใบนี้เนี่ยจะบวกสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการรับ blast นั่นเองนะแล้วก็เพิ่ม damage blast แบบว่า True Damage เนี่ยอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ส่วนช่องที่สามก็เหมือนกันแค่เปลี่ยนเป็นหมัด และก็ในส่วนของใบที่สามนะครับใบนี้นี่คือ Proud to be Saint สุดๆก็คือนี่นะฮะหมัดประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แถมการ์ดฟ้าแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกันหมัด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ผมอัพไม่เต็มนะ ก็สภาพทีมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นตามเนี่ยเล่นได้เนาะ ถ้าเกิดว่าให้เปลี่ยนแล้วก็ให้เปลี่ยนโกจิต้าสีเหลืองตัวนี้นะฮะ เป็นโกจิต้า โฟร์ ยู แอล ก็จะดีกว่านะครับ ไป let's go มาในแมตช์แรกกันเลยนะครับ แมตช์แรกเนี่ยเรียกได้ว่าผมเนี่ยตั้งใจหยิบเขาคนนี้มาเลยนะครับ ก็ผมไม่รู้นะว่าสิ่งที่ผมเจอเนี่ย มันแตกต่างพิเศษกว่าชาวบ้านเขายังไงแล้วกันนะครับ คือแม่งแปลกชิบหายนะ เล่นมาเพิ่งเคยเจอแบบนี้นะครับ ไปจังหวะนี้โกจิต้าเราตีไปก่อนเลยครับ ก็หวังว่าให้คนเนี่ยสามารถดูคลิปนี้หรือว่าเกมนี้เนี่ยจบได้ก็พอนะ เอาจริงๆ แต่เป็นไม่ได้ก็ดูให้จบคลิปเลยนะฮะ ตั้งใจตัดต่อด้วยความรักในเงินทองนะฮะ ทำการกด blast ไปเลยนะครับ การ์ดฟ้ามาหรือไง อื้อหือ แล้วยังไง ต่อยไปนะครับ คีเราหมดนะ คีไม่ขึ้นนะครับ โอเคไม่เป็นไร อ่า เราปัด พี วี มาได้นะครับ ทำ damage ได้ต่อเพิ่มเติมไปเลยนะ ตรงนี้เนี่ยเปิดเกมมาเรียกได้ว่าผมเนี่ยอัดโทเละเป็นขี้นะฮะ อื้อหือ ตืบ ตืบยุบยับ ฝั่งเขาเสียเรื่องค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยตัดคีผมโหดมากนะ สังเกตไหม คีเราแทบจะไม่เด้งเลยนะครับ โอ้โห โดนจังหวะสองเลยนะครับ มาฝั่งเขาเชน โอ้โห ไม่เว้ยเฮ้ย นึกว่าจะกดหมัดมานะครับ แม่ง มาโดนจังหวะนี้แทน โกจิต้าผมเนี่ยเลือดสามล้านถือว่าค่อนข้างจะถึกแน่นใช้ได้นะครับ การ์ดเขียวกด buff มาก่อนเลยจังหวะนี้มา let's go หลบแถบไปได้แล้วรอจังหวะนะครับ รอนี่ไงจังหวะหมอลำซิ่งนะครับ ลาซิ่งไป จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าผมเลือกที่การฟ้าด้วยโกจิต้านะครับ โกจิต้าเราเนี่ยจะสามารถล้างสีได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่ายูนิเกตล้างสีได้ด้วยในตัวมันจะเก่งขึ้นมากเลยนะครับ อื้อหือ เตะดอกไพ่เข้าไปก่อนนะครับ let's go โอ้โห เกือบตาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบว่าแม่งกลับมาเป็นลูกรักผมเลยนะครับ สุ่มไปตั้งเยอะ โกจิต้านี่คือแบบว่าผมดีใจมาก ผมได้มาแรกๆนะครับ แม่งเล่นจริงไม่ได้เวน ได้ตอน meta เก่า โอ้โห โดนต่อยเลยนะครับ เรียบร้อย โดนตืบ จังหวะนี้คือโดนยำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไม่เป็นไรเราไม่ต้องรีบนะ แต่ยังไงจะลาก ultimate ใส่เรานะครับ ตรงนี้ผมเชนนะ ยกเลิก debuff เขาแล้วนะครับ อื้อหือ มา แมงโจลูโน่เลยนะครับ อื้อหือ ใช้ปืน อะฮือ โจโจ้ ถือว่าโดน damage ได้กระจอกมากครับ เบาไม่เง่ามาก ดูสถานการณ์ก่อน เพราะว่าตรงนี้ลูกเกมเราค่อนข้างนำนะครับ และเรา พี วี เขาไปได้อีกรอบหนึ่งนะ จังหวะนี้เรามีการ cover change นะครับ แต่ว่าแม่งตัดคีเราโหดมากนะครับ คีผมแทบจะไม่พอใช้ตลอดเลยอะ มันเพิ่มค่าการ์ดตึงมากนะครับ มา ลดคีเรายี่สิบนะครับ เชนในรอบนี้ ฝั่งเขาเนี่ยเชนได้แค่ blast ครับ อ่า เชนหมัดนะครับ ยังไง เราไม่ได้นะครับ สวย หวังว่าจะไม่ double change นะ สวยงามนะครับ ตรงนี้ผมคิดอยู่ว่าจะแปลงร่างดีไหมนะฮะ มา เดี๋ยวต้อง blast เอานะครับ ถ้าหมัดไปเดี๋ยวซวยนะครับ ยังไงเชนไหม มันจะเชนได้ไหม โอ้โห มันเชนเหรอ แม่งเหนื่อยแค่ใบเดียวแล้วก็จะได้นะครับ ไม่รู้เขากะไว้หรือเปล่า แล้วการ์ดฟ้าเข้ามานะครับ จังหวะนี้ยังไง โอ้โห โดนค่อนข้างแรงนะ ครึ่งหลอดได้นะครับ แปลงร่างเลยไหมยังนะครับ อ้าวโห แล้วผมโดนจังหวะ พี วี กลางไปนะ เรียบร้อยเลยงามใส่นะครับ แล้วมันแปลงร่างต่อยเราแล้วนะ จังหวะนี้คือโต้เนี่ย ถ้ามันแปลงร่างได้เนี่ย เตรียมตัวโดนไหลยาวได้เลยนะครับ ผมเลือกที่จะตัดคีย์มันก่อน แต่ว่ามันตัดไม่ได้นะครับ มันมีอีมิวไง อื้อหือ การเขียวนะครับ มา เชนหนีไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าฝั่งเขาจะยังไงกับเรานะครับ ผม double change รัวๆไปก่อนนะ เพราะว่าเดลต้าเนี่ย มันสามารถเพิ่มเลือดตอนต่ำกว่าครึ่งได้นะครับ อ่า เพิ่มเลือดมาแล้ว แต่ว่ามันมีตัดเลือดไง โอ้โห ถือว่าเพิ่มได้ไม่อิ่มมากนะครับ อืม เพิ่มไปอีกมา และกด main ultimate ผมคิดว่า น่าจะไม่ตายนะ มันมีสกิลพลังระดับ ยู แอล แล้วนะครับ คือไพ่ตัวละครนี้เนี่ยมาถึงสี่สล็อตเลยนะ แม่งมาเยอะกว่าชาวบ้านนะครับ ดูดิเบามาก มา การเขียวไม่เพิ่มเลือดใช่ไหม ไม่เพิ่มนะครับ Quick Move ตัดไปนี่ Quick Move แรง ultimate นี่ นี่เนี่ย Blasting มาเลยครับ จังหวะนี้ยังไงดูสถานการณ์ก่อนนะ ไอ้ยังหลบมาได้นะครับ แล้วแถบยกเลิกไปก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวละครแล้วยังไงนะครับ ฮึบ หลบจังหวะสอง จังหวะสาม หลบไม่พ้นเว้ย โดนเลยนะครับ มีโอกาสที่ตัวนี้จะตายสูงมากๆนะครับ นั่นไงเดช พลาดเลยนะครับ งามไส้ละ จังหวะนี้คือเกมสังเกตนะว่าเกมเนี่ยมันเล่นลื่นๆมาตลอดทั้งเกมนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะ เดี๋ยวจนกระทั่งท้ายๆเกมนะแม่ง some fantastic นะฮะ ไม่รู้ว่าผมสู้กับใครอยู่นะครับ ไอเวรเอ้ย ตอนนี้นะฮะ ขว้างแม่งไปเลยนะครับ อื้อหือ ไหลแล้วพุ่งต่อยเข้าไปต่อนะ จังหวะนี้ไหลคอมโบได้สักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมว่า น่าจะหมดแล้วแฮะ เป็นไง กดปาดฟ้ามาเลยนะครับ คือการฟ้าเยอะมาก หวังเอาตายหนึ่งเลยนะครับมา ให้น้องไม้ตายหรือเปล่านะครับ แล้วเรียบร้อยไม้ตุยนะ ยังไงนะครับ คนนี้เขาชอบใช้การ์ดนะ นั่นไงแม่งเลยพลาดเลยเรา ปล่อยโดนตีไปก่อนนะครับ เขามีการลดคีย์การไพ่ตกกันอะไรเยอะมากนะครับ จังหวะนี้คือตรงนี้เนี่ยผมล้างสีไว้แล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ รับไปก่อนนะ แล้วยังไง โดนยาวๆนะครับ โอ้โห ผมคิดว่าน่าจะตุยนะ อื้อหือ พอดีเลยอะแม่ง เหลือจังหวะหนึ่งสองนะครับ ดูสถานการณ์ก่อนฝั่งเขานี่ แล้วยังไง การ์ดเขียวมานะครับ อ่า แล้วแถบไม่เลิกนะ จังหวะนี้ผมการ์ดฟ้าสวนเลย ไม่มีเกณฑ์หลบอย่างนี้ตายนะครับ เรียบร้อย โดนเราพลังคลื่นเต่ายัดหน้า อ่า จังหวะนี้เกมยังลื่นๆอยู่นะครับ ยังเล่นกันไม่มีปัญหานะ ผมยัง movement step ได้คล่องแคล่วนะครับ จนปัดไปปัดมา กูโดนบังคับออก อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมงงจริงแล้วผมโดนตัดแต้มด้วยนะ มันไม่ได้แต้มนะครับ ผมนี่งงเลยเชี่ยอะไรวะเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครรู้รบกวนคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับ แบบว่า what's happening หรือผมโดน โดนเทพอ่ะ โดนเทพหรือโดนเกมไม่รู้เลยนะครับ อันนี้เนี่ย ไม่รู้เกมเอ๋อหรือคนแม่งเกรียนนะครับ
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
คนแม่งเกรียนกูหรือเปล่าไม่รู้เลยอันนี้ อื้อฮือ โดนรัวๆจังหวะนี้นะครับ แม่ง เกมสองยังคงร้อนเหมือนเดิมนะ โอ้โห ตัดขีดเข้าไปก่อนนะครับ อ่ะ หมดไปแล้วมั้ง nice จังหวะนี้เดี๋ยวกดมาก่อนนะครับ สับตัวกัน cover change มาก่อนหนึ่งทีนะ เดี๋ยวให้ต้าลงมาเล่นต่อเลยนะครับ มีเวลาอีกสิบวิ โอ้โห การ์ดเขียวแม่งเยอะนะครับ แต่ว่าการ์ดเขียวมันเนี่ย ดันทะลึ่งไม่เรียกไพ่นะครับ มาเติมคีมาไม่พอนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าคีมันจะพอไง มันจะไม่พอนะครับ สวยเรา ตรงนี้เนี่ยฝั่งเขาถ้าเกิดเชฟเป็นทางม่วงมาเนี่ยเราจะรอดเลยนะครับ ยังไง เราเรียบร้อยนี่ครับ เป็นไงตามคำพูดผมไหมล่ะ การ์ดเขียวมาก่อนหนึ่งทีเติมเลือดนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะได้เพิ่มสวิตช์เกตของเรามาด้วยนะ ไอ้ยะ แล้วการ์ดฟ้ามาเฉย หนีก่อนนะครับ แล้วการ์ดเขียวอีกทีนึงเพิ่ม damage หมัดนะ เรียบร้อยโดนผมซุยแล้วต่อยโคตรแรง ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ผมถือว่าแรงนะ ตัวละครที่ได้การ์ดมาแล้วแรงได้ประมาณนี้นี่ถือว่าโอเคมากๆนะครับ การ์ดฟ้ายัดไป แล้วยังไง drop ไพ่เข้าไปก่อนนะครับ อึ้ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดหายเป็นข้อมึงเอ้ย เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ มีคนดูมาครึ่งคลิปแต่ยังไม่ได้กดติดตาม โอ้โห น้ำตาจะไหลแบบอ้าปากมันชอปเปอร์ตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ยิ้มปริ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะหลอกผมนะ อ่านะ นี่เนี่ยหลบมาได้เลยนะครับ รอจังหวะรอบสองมาต้านหมัดกันนะครับ ฮึบ พึบพับรับโชค เก้าสี่ศูนย์ ได้ยังไง โอ้โห แม่งได้เยอะจัด ไม่เป็นไรนะครับ ฝั่งเขามีงาน cover change นะ ถ้าเกิดผมโดนระยะยาวนี่ก็อาจจะเจ็บหนักได้เหมือนกันนะครับ ก็ปล่อยตัวละครนี้เนี่ยมัน hang on รับไปก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวฟิวชั่นมาเลือดมันเต็มนะครับ ถ้าเกิดว่ามันรอดนะ ก็ปล่อยโจมตีไปนะครับ ไม่ต้องรีบ แต่ Rising มาถือว่าโอเค มันยังนิ่งอยู่นะครับ กด blast มานะครับ step blast ของเรามันทำเนียนหมดแล้ว แล้วอย่างไรนะครับ แล้วไงหลบได้ไง หลบได้เสร็จก็คือสับตัวแล้วแปลงร่างนะครับ มันจะไปยากอะไรเติมเลือดนิดนึงนะฮะ เผื่อแม่ง quick move มาแล้วตุยเยสนะครับ สับร่างแล้วแปลงร่างเลยนะครับ มา มิสเตอร์ มาฟิวชั่นหน่อยสิ อื้อหือ มา พลังแบบว่าส้มฟ้า ใส่ครัวซองแล้วกูทรงพลังไง มานี่ อืม หมัดหลอกไปก่อน เอาหมัดจริงนี่หว่า อ่าไม่เป็นไรนะครับ หมัดจริงก็หมัดจริง เก้าเก้าศูนย์ แล้ว โอ้โห ชนะมาสี่ point นะครับ ถือว่าสวยงาม มา จังหวะนี้เดี๋ยวรำได้นะครับ ต้องรำแบบต่อเนื่องนะอันเนี้ย อ่ะ แต่คุณดันไม่รำไง คุณดันอีโก้นะครับ อันนี้ ที่จริงมันควรจะรำต่อมันรำได้นะครับ ไม่เป็นไร ผมก็ใช้ buff ของโคจิต้าไป เอ้ย ของเบจิโต้ไปนะครับ ตัดไซส์เรียบร้อยโดนผมซุยเข้าที่หน้า ถือว่าทำ damage ได้ค่อนข้างหนักทั้งทีมนะทีมผมเนี่ย มา เราแปลงร่างก่อน เอาอย่างนี้แปลงร่างเหรอ งกทำไมวะเนี่ย อ่า แล้วหมอนี่มันเริ่มเชิงหนานะครับ เริ่มรู้เหลี่ยมแล้ว ขอไพ่อีกใบนึงได้ไหม สวยดีครับ มา เดี๋ยวผมกด main เอามาเลยนะครับ เพราะว่าใช้ๆไปเถอะ งบมากๆ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้เอานะ ไปขึ้นหลอดได้ไหม Nice ตัดเลือดไปก่อนนะครับ ทั้งนี้ก็เพิ่งรีวิวไปเลยนะ ไปลงตอนห้าทุ่มเลยนะครับ โห ตัดเสร็จลงเลย ต่อยแม่งเลยนะครับ มานี่ อื้อหือ พุ่งมา ยับที่หน้า ยับที่หน้า ต่อยที่ตูด มานี่นะครับ ไหลต่อ เอ้า แล้วกูชาร์จหลุดได้ไงวะเนี่ย อ่ะ จังหวะนี้นะครับ ยังไหลได้อีกครับ ไหลแล้วไพ่อีกสี่ใบ โอ้โห หวานกรุบ อื้อหือ ตอนนี้คือเรามีต้านสถานะต่างๆแล้วนะครับ หวานกรุบ อืม มาการ์ดเขียวหนึ่งจังหวะถ้วนนะครับ ที่จริงน่าจะเป็นการ์ดเขียวจังหวะนู้นแต่ไม่เป็นไรนะครับได้หมดแหละ นี่แน่ตาไม่ได้โชว์ไม่เป็นไรเอาโต้ไปดูแทนกันเลยครับยาฮูมาแปลงร่างเป็นบูแล้วกูต่อยซ้ำไปแล้วยังไงตุยเยสตัวระเบิดไปเลยนะครับ ไอ้ยาการ์ดเขียวแต่ผมไม่ทันเลยไงกดหมัดไปแล้วนะครับพลาดจริง ไม่เป็นไรนะครับยังพอรับไหวนะฮะจิตใจยังคงรับได้ ตรงนี้เนี่ยผมลืมไปว่าต้าบูผมเนี่ยมันกลายเป็น Chain Blast นะครับก็เลยแบบโอ้โห holy shit ลืมนะครับนี่ลืมไงตั้งใจจะ change หมัดนะครับแม่งแต่ทะลึ่งไป Chain Blast อ้าวแล้วไพ่หมดสวยงามนะครับ แล้วยังไงโดนไหมไม่โดนนะครับรอจังหวะแล้วกูลูดหน้าเลยตายซะ มากดการ์ดฟ้าแล้วจั่วไปที่หน้านะครับบาลหึมบึ้มบึ้มไป แล้วตุยไปหนึ่งตัวนะครับจังหวะนี้ยังไงฮะต้าเราเนี่ยแทบไม่ได้ showcase เลยเลยนะ ไอ้ยะนี่เรามี Unify ฮะเราเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์อีกทีนึงเขาเรียก super counter ยังไงล่ะ ทีมถัดมานะครับเป็นทีมชาวไซย่านะ จังหวะนี้ผมกดการ์ดเขียวมาก่อนดูสถานการณ์เลยนะครับ มาเราต้านหมัดกันไป อื้อหือ เก้าห้าสามโอ้โหไม่ได้เยอะกว่าเราต้องสี่สิบ point นะครับถือว่าเยอะมากๆนะ ดูสถานการณ์ก่อนนะครับแล้วยังไงปั่นหลบมาก่อนหนึ่งที มาทำเชิงสถานการณ์นะครับกดการ์ดเขียวเรียกพลัง ปัดสับมาแล้วเรียบร้อย พี วี นะครับโอ้โหใบเดียวครึ่งหลอดไดมาตัวใหม่ รับรองว่าสองสามใบตายนะครับโอ้โห ทันบีเก่าครึ่งหลอดพระเจ้าจอร์จมึงตายเลยนะนะเพื่อนโอ้โหเดด เอ็นดูแลนไม่มีก็ตัวระเบิดนะครับ เราดูจังหวะแล้วเรียบร้อยผมสวนกลับเข้าไปเคาน์เตอร์นะครับ จังหวะนี้ตีต่อเพลินๆนะแล้วยังไงนะครับ เชฟเป็นเจ้า goku แบ็กมานะแต่ผมมีการ์ดฟ้าไงถ้า goku แบ็กโดนการ์ดฟ้าตายคือเตรียมตัวลบเกมได้เลยนะครับอันเนี้ยอื้อหือมานี่ตัวใหม่แล้วตัวใหม่เราตายฮะ ดีว่ามีเอนดูแลนเนอร์อื้อหือโดนเลยเรา แล้วเขารีบแปลงร่างนะครับมันไม่รีเกนหลบนะตัวละครนั้น ไปคืนสถานะมานะครับน่าจะไม่รีแหละโอเคปล่อยปล่อยไหลไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบ ตรงนี้เนี่ยผมตั้งใจจะให้เจ้า Gogeta UL ของผมเนี่ยมันเติมเลือดนะฮะอ่าและการ์ดฟ้ามานะครับรับประกันว่ามันไม่ตายแน่นะผมว่ามันถึกพอสมควรเลย Nice เติมมาหกแสนนะครับแปลว่ามันตัดเราไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ เราดูสถานการณ์ก่อนแล้วแถบมานะครับนี่แล้วผม พี วี ไปได้นะครับหวานเจี๊ยบ แล้วยังไงฝั่งนู้นน่าจะ change หมัดนะครับให้จำได้เนี่ย อ่าแล้วกูกด main เลยนะครับจำไม่ได้ว่าแม่ง change อะไรใส่ก่อนแล้วกัน ultimate เนี่ย เหมือนว่าไม่รู้ว่ามียกเลิก buff หรือเปล่านะแล้วก็ไอ้โกบุนเด็กนี่มันจะมี Endurance ด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไรใส่แม่งกันหนึ่งดอกอื้อหือโดนตายซะ ยังไงนะครับแล้วกดการ์ดเขียวมาก่อนแล้วเราเห็นว่าเขาหมัดนะครับไปซิ่งสวนแม่งเลยมา มาเดทนะครับรับประกันความตายนะเดทแน่นอน ถ้าโชคดีมากก็ลงมาต่อกันอีกแมตช์ได้นะฮะอยากจะเจอเหลือเกินคนดวงดีเนี่ยอยากจะเจอเหลือเกินแล้วมาลงมาให้ผมปูยี่ปูสยำหน่อยเซรอจังหวะข้างแล้วกูโดนพีวีเป็นเรียบร้อยเลยนะครับแม่งเอ้ยการ์ดเขียวโอ้โหมันยิงพลังออกจากนิ้วมือโดนเลยนะครับงามไส้ drop บาร์ไปก่อนนะครับอย่างน้อย drop ให้อะไร drop ได้ออกไปก่อนนะเฮ้ยอย่างนี้หลุดนะมันชาร์จอย่างนี้นะครับมันหลุดนะครับอ่ะแล้วเรารีเกหลบเท่ๆแล้วกูรีอีกรอบนึงนี่ไงแล้วกูเท่ไงจัดเลยนะครับงงงงเจอสเต็ปคนเท่เข้าไปแล้วกูชักปลั๊กหนีเลยนะฮะ เข้าใจได้นะสเต็ปเรามันเท่เกินไป
Yeah, we have to keep getting stronger.
ทีมถัดมานะครับเป็น Fusion Warrior แต่ของคุณไดมาเข้ามาเล่นด้วยนะก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจพอสมควรนะครับทีมคนรวยอ่ะเอาง่ายๆนะฮะทีมคนสุ่มได้นะครับดวงดีแม่งก็เล่นกันมานะมาเก้าเจ็ดเก้านะครับอื้อหือเรียกได้ว่าตั้งแต่ festival มาเนี่ยผมเรียกว่าผมค่อนข้างจะดวงฉ่ำพอใช้ได้นะดวงไม่แย่นะครับได้ตัวที่อยากได้พอสมควรเลยไปจังหวะนี้ตีไปแม่งครึ่งหลอดไดมาตกไป <laughs> คือไดมาแม่งเล่นไม่ได้เลยนะครับคือสีเขียวเนี่ยมันกบสีน้ำเงินนะแล้วสีน้ำเงินแม่งไปกบสีแดงนะตอนนี้คือแบบแม่งกบมันหนักมากนะครับคือถ้ายืนต้านสีกันเนี่ยแทบจะตายกันหมดเลยนะไปตีไปก่อนนะครับอย่างครั้งที่ผมรีวิวไปเนี่ยเจอกูสามดับกำเนิดเลยเนี่ยเจอแป๊บดับตายอย่างเดียวเลยสู้ยากมากๆนะครับมาคีเราไม่มีการ์ดเราก็ไม่มานะไม่เป็นไรแท็บไหมยังไงแท็บหรือเปล่านี่ครับแท็บไหมไม่แท็บไว้ผมต่อยหน้าเลยกันทำเป็นทรงเชิงหนาอย่างนี้นะครับเราการ cover change มาใช้ก่อนนะโอ้โหแล้วยูนิเกตมันเต็มไงเลือดมันเติมน้อยนะครับไปจังหวะนี้คีเขาจะไม่ขึ้นนะครับไม่เป็นไรโอ้โหโดนนะครับผมหวังว่าจะการ์ดฟ้าสวนเขาไม่หนึ่งดอกแล้วหวังว่าจะให้เขาตายไปเลยนะยังไงนะฮะเดี๋ยวเราถอยหลังควิกมูไปสักทีนะครับโอ้โหแม่งรู้เหลี่ยมเราไงมันรู้นะมันรู้มันรู้อ่าเชนมาก่อนนะครับอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเชนเป็นเบจิโต้นะเพราะว่าถ้าทำ damage ตอนเป็นเบจิโต้เนี่ยแล้วเขา change มาเนี่ยอันนี้เนี่ยน่าจะทำได้แรงกว่าเยอะเลยนะครับอื้อหือครึ่งหลอดควิกมูฟตัดไปไม่ตายไม่เป็นไรนะครับหลบ พี วี ไปได้แล้วตัวระเบิดแน่นอนจังหวะนี้ยังไงสับไหมไม่สับแฮะสวยงามรีเกนหลบก่อนนะครับโอ้โหมันไม่ให้เรารีไว้หนีกันแล้วตามหมัดกันมาเท่ๆไงแล้วเราใจตรงกันนะครับเก้าแปดหก nice ก็นะฮะสามมันหายไปครึ่งนึงนะครับเมื่อกี้นี้กลายเป็นเลขแปดของเราควิกมูฟตัดเลยเนี่ยเอาตายเลยนะครับอ่าแล้วกดเมนมาแล้วยังไงแล้วโดนผมต่อยเข้าไปที่หน้าไงยูนิเกตมันก็ใช้การไม่ได้นะครับโดนเราต่อยรัวๆนะครับยังไงคือมันตายแน่นะฮะจังหวะนี้แล้วชาร์จปาร์คมาอีกแล้วอะ เล่นโกจิต้ามันต้องเจอโต้แล้วต่อยทั้งวันนะครับ อ่าเจอเป็นขั้นสามไง สีเขียวจะดับกำเนิดเราได้หรือเปล่านะครับ โกจิต้าตัว UL ตัวใหม่นี้ เรียกว่าตัวใหม่ได้ไหม แม่งการ์ดนะครับ มา ดับการ์ดเขียวเขาออกไปก่อนนะ แถบไหม อ่าเราบลาสมานะครับ หลบมาก่อนหนึ่งยังดอก หนึ่งยังดอกเฉย หลบมาก่อนอีกหนึ่งแล้วต่อยไปนะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห โดนเลย คือแบบว่ามันแอบลังเลนะ ไม่อยากโดนยูนิเกตมันนะครับ มันเปลืองไง มาเชนมันก่อนเลย แต่ยังไง double blast นะครับ ไปหมด แล้วกู quick move ต่อยเลย แล้วหมัดเข้าไปนะครับ โอ้โห ไปแบบแหลกๆ รอบนี้น่าจะไม่ใช่เราแล้วนะ รอบนี้เน็ตผมมันข้างดีมาตลอดนะครับ ไม่ใช่ผมละ อ่ะ จังหวะนี้ตีต่อเลยนะครับ ไปใส่ต่อรัวๆนะครับ ไม่รอแล้วนะ vegeta โดน damage แรงมากนะครับ โดน UL เหมือนกันเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้นี่แม่งเจ๋งขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเจ็ดดาวอยากให้ลองเล่นดูนะ ถ้ามีเจ็ดดาวแดงเนี่ยผมว่าแม่งต่อยตัวระเบิดทั้งวันเลยนะครับ โอ้โห ให้เราตกก่อนเสียดายมาก การ์ดเขียวมา แล้วผมกดเมนมาเลยนะครับ ระยะนี้กูสไลด์หน้าเข้ามา มานี่ อื้อหือ การ์ดเขียวเหรอ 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 มันคนละ meta ไรน้อง อื้อหือ ระเบิด เลือดแม่งหมดตัวเลย แม่งค่อยสมเป็น UL หน่อยนะครับ แล้วกูการ์ดฟ้าดักแล้วเตะวันนี้เสยคาง พูดจาไม่พออ๋อ พูดจาไม่พออ๋อ ดูสถานการณ์ก่อน แท็บหรือเปล่านะครับ แท็บเข้ามาแล้วโดนผมระเบิดเข้าไปที่หน้าอีกรอบนึงไง เราเชฟเมนโตมาเก็บ stack ก่อนนะฮะ โอ้โห แต่คีเราไม่พอนะครับ ใช้ไปเลยกันยูนิเกตเนี่ยมา ในเมื่อเขาจะใช้ก็ปล่อยเขาใช้ไปนะครับ คีเขาไม่พออยู่แล้ว นี่ไงแท็บไปก่อนหนึ่งทีแล้วโดนเราซุยเข้าไปที่หน้านะครับ ฝั่งนั้นรู้สึกมันจะเชฟเป็นบาสนะ ไอเชฟเป็นหมัดนะ มาผมแปลงร่างก่อนนะครับ ถึงรู้ว่ามันจะแปลงแล้วไม่ได้อะไรเหมือนเดิมเนี่ย ก็ขอแปลงไว้ก่อนแล้วกัน นี่ไง drop combo นะครับ อื้อหือ ไง เป็นการหลอกล่อศัตรูนะครับ คือตรงนี้เนี่ยมันการันตีอยู่แล้วว่าเขาจะต้องไอ้นี่นะครับ drop อะนะ ก็เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับ จะเรียกว่าการันตีก็คงยากนะ ก็จบแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ โกจิต้าตัวใหม่ถือว่าตึงมากๆ อยากให้ลองไปหาเล่นกันดูแล้วคุณจะมีความสุขมากนะครับสำหรับคนรักโกจิต้า